เรามาทำความรู้จักกับ Cafe เซเว่น Gold กันนะคะ Cafe เซเว่น Gold เป็นกาแฟที่ประกอบไปด้วยโสมสี่กษัตริย์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเจียวกู่หลาน ถั่งเช่าสีทอง เห็ดหลินจือ โสมแดง เจียวกู่หลานเป็นสมุนไพรต้นตำรับยาจีนกว่า หนึ่งพัน ปี ช่วยลดไขมัน ลดน้ำตาลในเลือด ถั่งเช่าสีทอง เป็นสุดยอดยาอายุวัฒนะของจักรพรรดิ ช่วยบำรุงเลือด เห็ดหลินจือ เป็นสมุนไพรในตำรับยาจีนกว่า สี่พัน ปี ช่วยเพิ่มสมรรถนะร่างกาย โสมแดง เป็นสมุนไพรในตำรับยาจีนกว่า สองพัน ปี ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย บอกเลยนะคะว่า Cafe เซเว่น Gold หนึ่งซองเนี่ย เท่ากับเราดื่มกาแฟอายุวัฒนะเลยทีเดียวนะคะ หน้าเราจะเด็กสุขภาพเราจะดีและที่สำคัญนะคะ ราคาจับต้องได้ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นสุดๆเลยนะคะ หนึ่งซอง สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเพื่อนๆนะคะ จัดไป สามซอง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ ห้าซอง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง